ตัวบักใหญ่นี่พี่น้องเด้อพุ่นน่ะอู้ยใหญ่ว่าของเสียบเพิ่นว่าตัวใหญ่แห้งมื้อนี้ กินอยู่บ่เนี่ยปลาไหล
ของแซ่บ กิน
ฮะ
กินเลยเนาะบ่เลือกหยังได้เดียวนี่บ่กินแต่ค้อนตอกตะปูกับสังกะสีเลยยำบ่ได้
โอ้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับ มาก็จะร้อนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้ต้มเป็ดปลาไหลมาพี่น้องอุ้ย ฮ้อนๆอู้
ของแซ่บพี่น้องเอ้ย
ตัวบักใหญ่นี่พี่น้องเด้อพุ่นน่ะอุ้ยใหญ่ว่าของเสียบเพิ่นว่าตัวใหญ่แห้งมื้อนี้ กินอยู่บ่เนี่ยปลาไหล
ของแซ่บ กิน
ฮะ
กินเลยเนาะบ่เลือกหยังได้เดียวนี่บ่กินแต่ค้อนตอกตะปูกับสังกะสีเลยยำบ่ได้
โอ้ <laughs> เอาแม่สดเลยสดฮ้อนๆเลย
เอ้ ยของแซ่บเนาะ
ใหญ่ บ่กินแตะคอนตะปูกับสังกะสีพี่น้องอย่าร้อนว่า เนาะสดเลยแม่
ว้าย ยอดซิ้นแม่นปลายอดปลาเป็นเอียนพี่น้องเอ้ยมา
เออ
ลุยเลยวันนี้
ฮ้อนๆเลยพี่น้อง
นี่
ใหญ่
อืมอืมแซ่บเหรอวะ
เป็นไดฝีมือคักบ่
แน่นอน
อืม
อืมมาแซ่บ
สมไปลอยพี่น้องใส่ ใส่บักใบบักขามบักขามอ่อนบักขามแล้วก็ผักกะแยงพี่น้องแจ่วอู้แจ่วมึงดิ แจ่วพริกดิบพี่น้อง
บ่มี อันนั้นบ่มีกลางมักคักแล้ว
เจ้าก็เอิ้นกลางและเอิ้นกระดูกแล้วบ่ฮู้
<laughs> เด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อข้าวสวย
อืม
อืม
ตัวใหญ่พี่น้องเนี่ย ยอดตัวใหญ่รถ
อืมเอามาแหน่แจ่ว
พี่น้อง เนี่ยมัน อืม
แจ่วแจ่วคือจำเอง
เนื้อมันเนาะ โอ้ อืม
โอ้ บ่ บ่ยอกบ่ตัวเด้สิยอกครึ่งหนึ่ง
อืม
โอ้ใส่มาใหญ่ แจ่วพริกดิบอย่างดี
อืม อืม กินได้เบิดเลยพี่น้อง ยอดซีนเป็นปลา ยอดปลากับเป็นเอียนนี่เก่า แม่นบ่ มันยอดซีนเป็นหมายอดปลาเป็นเอียนบ่
เออบ่มันโค้งซื่อๆเด้อ
นะ เบิ่งเนื้อพี่น้อง
บ่มันโค้งซื่อๆไป ไผบ่กินเอียนคือ
บ่สุดสาดบ่ เกิดบ่สุดสาดเนาะพี่น้อง
ของแซ่บเนาะ
อืม อืม อืมอืมเบียดกันบ่ เบียดกันพี่น้อง
อืมซ่อนใส่มันเลย
เอาเลยเลยแม่ผมอู้ เนื้อมันออกหวานๆเนาะ เนาะ
เออ
อู้ยามนี่แซ่บพี่น้องยามนี่แซ่บแฮง อืม มึงเนาะ
กินง่ายพร้อมนี่เพิ่น
ไข่ได้ไหมแม่แม่ไข่มันแม่ พี่น้องไข่มันไข่มันเอาลองดู
บ่
มันก็เรากิน อืม เนี่ย เนี่ยยาย โอ้พี่น้อง ไข่ไหมอืม
เฮ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ
อืม
อู้ ไข่มัน
เอามามาคุยแก้วก่อน
ยายซิมดูไข่เป็นจังได๋คือยายซิม อืม แซ่บไปคือไข่ปลาเนาะ
หือ
ไข่ปลาเนาะ โอ้มันมันมันดี บ่แม่นคือไข่ปลาคือคือคือไข่กระป๋อมเนี่ย <laughs> เห็นบ่
อืม ยำแป๊ะๆ
อืม สามตัวพี่น้องตัวบักใหญ่เนาะ
แจ่วขัวพริกดิบแซ่บนะ
อืม อืมแกง
เรื่องกินผัก เรื่องกินผักผัก
เนี่ย
เนี่ยสิ
อืม กินเบียดๆกันมันจะอุ่นมันจะอบอุ่นพี่น้อง
<coughs> สิ่งกันเขา
อืมอืมแซ่บ อืมงาม ได้ตักเลย
หอมผักขะแยงแห้ง
กินหอดแต่พอเลยเนี่ย
ๆเรามักกินหยังบ่
อืมนักหมักเย็น น้ำ
แต่กี้เขามาสิกิน
น้ำนี่สุดยอด
แต่เราพาเฮ็ดกินแซ่บ
เอาพ่อนี่บ่
อือ
อืม
ข้าวเหนียว
ฝีมือเลยเหรอพ่อเน็ต
ลามแห้งแซ่บแห้งหอม
อืมน้ำแห้งหอม อืม
มันใส่กระบัง
น้ำอันนี้ ผ่านกระบอกไม้ไผ่นะครับพี่น้องอู้สุดยอดเลยเด้อ จังมือเฮ็ดกินเนาะ อืม มาตัวนึง ลุยเด้อนี่เอาง่ายๆอืม อืม หวานนี่ บอกไว้ก่อนแซ่บกว่าปลาอะไรมาได้เนาะแม่ครับ
อืม
แซ่บกว่าปลาธรรมดาไปหน่อยปลาไหล
ของแซ่บกับผู้มักพี่น้องเอ้ยบ่ว่าว่ากันหรอก
ได้นี่กินเบิดทุกอย่าง บ่กินยังก่อนบ่กินแต่ข้อนน้ำปูกับสังกะสีบ่
แม่น
อืมเอาเอา
แนวยำบ่ได้ก็คือบ่กินโลดนะ
อืม อืมนะเนาะ ได้เพิ่น ใส่ผักกะแยงหอมหอม เออบ่พอสกัดซะอีก ยอดซิ้นแม่นหมายอดปลาแม่นเอี่ยน <laughs> ยอดซิ้นเป็นปลายอดปลาเป็นเอี่ยนเนี่ยหรอวะ
แม่น
อืม
แต่แนวมีเกล็ดแนวมี แนวมีเกล็ดบ่กินน่ะ
อืม มันเรียบดีพุ่นเนาะมันมันอ่อน เนื้อมันเป็นเนื้อเนื้ออ่อน มันใส่กระเทียม ใส่ ถั่วกระเทียมใส่มันหอม อืมโอเค
มันมันปลาไหล ปลาไหลมันบ่แม่น
เดี๋ยวเนี่ย เอามือลุยเลย
เออกินแล้วค่ะ หมด เท่าอิ่มเลย อิ่มแล้ว ครับ
อืม
ของมักพี่น้อง ของแซ่บกับผู้มัก นี่
อืม จวนเลย อืม บด
อืม
อืม อันนี้หัวมันกินบ่ได้แข็ง หัวมันหมุนไปได้เนาะหัวมันหมุนเก่ง ปลาไหล กินปลาไหลหลายพี่น้องหัวมันสิได้ป่องบ่แม่
อืม
<laughs> สิได้ไหลบ่ มันสิไหลคือมันได้ อืม
หัวปองหัวไหล หัวสมองไหล <laughs> ยังติดกลาง ติดกลาง
นี่บอกเอาละบ่
เออ
โอ้พี่น้องคักเลย ต้มเป็ดปลาไหลพี่น้องหรือว่าเอียนบ้านเฮาแซ่บของแท้เด้อกับแจ่วพริกดิบนะครับยายหลอนกินได้คือเก่าโอ้แซ่บแม่เนาะอืม
แซ่บ
เอากะถ้ากินมันสุภาพกะขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดก็เบิ่งกะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกอย่างเลยพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับพี่น้องเอามื้อนี้เอาซ้ำในก่อนเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ